ถึงแม้ว่าศัตรูผู้มีแรง มายุแยงก็จะประหลาดไป
บัดนี้ เป็นที่ปรากฏชัดแล้วว่า คุณพนิษฐ์ คุณวีระ คุณแซมดิน กับพวกรวม7 คน ถูกทหารกัมพูชาจับกุมในราชอาณาจักรไทย แล้วนำเข้าไปในราชอาณาจักรกัมพูชา ตั้งข้อกล่าวหาอันเป็นเท็จ รัฐบาล นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ได้พูดเท็จต่อประชาชนตลอดเวลาว่า ประเทศไทยไม่เสียดินแดนให้กับกัมพูชาแม้แต่ตารางนิ้วเดียว ทั้งที่ผลจากการทำสัญญาหรือสนธิสัญญา ทั้ง MOU 2543 TOR 2546 JBC และ GBC ทุกฉบับ ทำให้ราชอาณาจักรไทยต้องสูญเสียอำนาจอธิปไตย ดินแดน และผลประโยชน์จำนวนมากมายมหาศาลอันประมาณค่ามิได้ รัฐบาลอภิสิทธิ์ ไม่สามารถบริหารราชการแผ่นดินให้บรรลุเป้าหมายเพื่อผลประโยชน์ของชาติได้ ก่อให้เกิดความเสียหายมากมายทั้งทางด้านการเมืองการปกครองเศรษฐกิจสังคม รวมทั้งความรักสามัคคีของคนในชาติ มีการทุจริตอย่างมากมาย รัฐบาลอภิสิทธิ์ หมดความชอบธรรมที่จะบริหารประเทศอีกต่อไป ด้วยเหตุดังกล่าว จึงขอประกาศ เชิญชวนพี่น้องไทย ทุกหมู่เหล่า เข้าร่วมกันเป็นพลังแผ่นดิน เพื่ออภิวัตประเทศไทย รัฐบาลอภิสิทธิ์ ต้องออกไป ออกไป ออกไป พบกันที่หน้าทำเนียบรัฐบาลประตูสีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เครือข่ายประชาชนไทยหัวใจรักชาติ 5 มกราคม 2554 ขอบคุณครับ
เรานี้เกิดมาแล้วชาติหนึ่ง ควรคำนึงถึงชาติศาสนา ไม่ควรให้เสียที ที่เกิดมา ในหมู่ประชาชาวไทย แม้ใครตั้งจิตรักตัว จะมัวนอนนิ่งอยู่ชะไหน ควรจะร้อนอก ร้อนใจ เพื่อให้พรังพร้อมทั่วตน
ชาติใดไรรักสมัครสมานจะทำการสิ่งใดก็ไร้ผล แม้ชาติย่อยยับอับจน บุคคล จะสุขอยู่อย่างไร
เรานี้เกิดมาแล้วชาติหนึ่ง ควรคำนึงถึงชาติศาสนา ไม่ควรให้เสียที ที่เกิดมา ในหมู่ประชาชาวไทย แม้ใครตั้งจิตรักตัว จะมัวนอนนิ่งอยู่ชะไหน ควรจะร้อนอก ร้อนใจ เพื่อให้พรังพร้อมทั่วตน ชาติใดไรรักสมัครสมานจะทำการสิ่งใดก็ไร้ผล แม้ชาติย่อยยับอับจน บุคคล จะสุขอยู่อย่างไร